อะไรเงี้ย มันดูรถ อืม มันก็มีบางคนว่าแบบ
เฉียบพี่ <laughs> พิมพ์รีพายเหรอ
บางตัวบอกว่า ไม่มีความสุข
เลิกทำไมคะ
แล้วบางท่านบอกเขาว่า ที่เขา
คือไป เราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะครับ แค่เราตกลงเฉยๆว่า เรา เขาแค่เขาตกลงกับเราเฉยๆว่าเขาไม่มีความสุขกับการที่เขาอยู่กับเราแต่ว่าเขารักเราอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เกลียดเรานะเขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกับเราเลยนะว่าการที่
คือ ไม่ ยังมีอะไร
เขาแยกทางไปเขาบอกว่าทุกวันเนี้ยหนูรักพี่แบบว่า ไม่ใช่แบบรักแบบแฟนอ่ะ เขารัก พิมพ์ริพายเยอะเลย เขารักแบบ
แล้วมันก็แบบมาสาย
หนูรัต <laughs> ป้าแตม ป้าแตนเนาะอ๋อ
หรือว่าคนเขาก็เขา
อืม ได้ครับ
เป็นกะเพรา
เดี๋ยวจะทำ
ก๋วยเตี๋ยว
แน่นอนยังมีเพลงอีกอ่ะเพลงก็จะทำอยู่ เราต้องทำ เชอรี่สามโคก มีเพลงอีก4เพลงที่กำลังจะทำอยู่สีลุงลุงพลโอ้โหว่าอีกแล้ว แต่ดีเจมะตูมโอ้โหหนักเลยทีนี้
เออ
เลิกกับพี่เนย ลูกพี่ไปไหนแล้วอยู่กับแม่ครับเจ๊สีตางสะบัดต่อไม่รอแล้วค่ะ อืม อุ้มลัคนา หาเองดีกว่าค่ะเรารู้ใจตัวเองว้า เออ วันนี้มาแปลกแหวกแนวเลยไม่บอกชื่อด้วย หาเองดีกว่าค่ะเรารู้ใจตัวเอง ไม่เอาลุงพลเอาลุงตู่ <laughs> แพนเค้กหนักเลย หนวดของจริงหรือสักคะ อ๋อสักครับ คนดูเยอะมากเลยวันนี้ จีบดาราเลยไม่ไหว
เหมือนแถลงข่าว
เหมือนแถลงข่าวเลยวันนี้ ทุกวันนี้ทำงานอะไรบ้างคะก็รีวิวสินค้าครับ แฟนอยู่แดน10ได้แมส ได้รับแมสไหมคะเห็นเขาว่าพี่ร้องเพลงทั้งวันเลย <laughs> เออใช่ พี่เอาแมสเข้าไปแจกมาครับที่แดน10ล่าสุดเลย เอาเข้าไปแจกที่แดน10บำบัดพิเศษกลางนะครับทั้งหมด700ชิ้น นักโทษมีอยู่ประมาณ
ทำไมไม่เห็น
665คนตอนนี้ก็กำลังอยากจะไปเข้าไปแจกนะครับแดนอื่นเพราะว่าพอเข้าไปแจกแดน10แล้วเนี่ยแดนอื่นก็อยากได้กัน
ไม่เรากด ไม่รู้ทำไมเข้าสตอรี่แล้ว
ถึงเวลาก็มาเองแหละครับเออใช่ เนาะ อย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดอะไรมากเลย เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวก็มาเอง
แล้วก็ ไม่
เสียใจครับ
ไม่
เมื่อกี้มีคนทักเข้ามาด้วยเสียสาม ไม่รู้ใคร
ใหญ่เป็นเสียยังเลย ตอนที่ใหญ่เลยเสียเป็นเสีย
น้องออยลอยจูบอ๋อ บนหน้าผากเขียนว่าอะไร บนหน้าผากตรงนี้เขียนว่า ทีกายุโกโหตุมหาราชาครับ แล้วก็ส่วนข้างบนเขียนว่า Long Live the King ครับแล้วก็ส่วนบนหัวเป็นรูป
อะไร
ร9ครับ
อืม
ใครสั่งอ่ะ
เอาหมี่ให้
อ๋ออยู่ในเซตเหรอ
กินเขาแล้วก็กิน ถ้าไม่กินอะไรใส่กับข้าว
มา เอาให้มันรู้กันไปเลย เอาให้มันรู้ไปเลย เมื่อวานยังกินก๋วยเตี๋ยวไปตั้ง4ชาม แล้วภาษาอะไรกันแค่นี้เองเบาๆบางๆ
อืม ไม่เอา ก็ไปฟังอะไรด้วย เดี๋ยวว่า เอา โอ้โห
สดขนาดนั้นเลยเหรอตะเกียบเลยเหรอ
จะเก็บที่บางที
ตะเกียบเลยฟูจินะให้รู้ว่ามาถึงญี่ปุ่น บอกให้เขารู้ว่าเรามาถึงญี่ปุ่น
โหอร่อยมากเลยอ่ะ
ตัวไปหน่อย
แต่กินยากว่ะ
ช้อนก็มี
เฮ้ยทำไมกินยากมากเลยอ่ะ
ช้อนก็มี
อ๋อใช้ช้อนเหรอ
ชอบเล่นมุกปัญญาอ่อนแบบช้อนอะ
ตรงนี้เก็บหมดทุกมุก
อะไร
ช้อนนั่นไง
อ๋อก็มีช้อนมาให้ ไม่รู้นึกว่าให้กินตะเกียบไง
เขา เล่นมุกมันมุกนึงก็เอา
บางๆบางๆอยู่นะ
บางๆบางๆไว้ก่อน
เออ ไปกินหลังแบบ
นิมิตใหม่ในการกินไอติม
แต่ไม่รู้ว่ามาถึงญี่ปุ่น
โอเค number one ครับ
ไม่แล้วร้านไฟเขียวร้านไง
เสียงอบอุ่นละมุนค่ะ
น้องน้ำปะล่ะ ไป
เย็นมาก
ห้องน้ำเหรอ
บิดแล้ว
โหกินยากว่ะ
จริงๆอร่อยเลย อร่อยดูด
โอ้ย ไม่ไหวเปลี่ยนแล้ว
ใช้หลอดดูดเลย
เอาอย่างอื่นกินดีกว่าว่ะ
ดูดแม่ง ขี้ไม่ได้ดูดแม่งดีกว่า
คือ
อืม อันนี้โอเคว่ะ อันนี้ดีว่ะ
บิด
ดัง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 
ชัดเลยชัดเลย
ไม่ใช่เลย
ไม่มีใครอยู่นะ
ใช่เลย
สังเกตดูดีแล้ว
อันนี้ดีกว่าไม่มีใครอยู่นะครับเดี๋ยวจะหาว่าทำไมกินเสียงดังแบบนี้ไม่มีมารยาทดูนะครับไม่มีใครอยู่นะครับทั้งร้านเราปิดร้านนะครับ
มองซ้ายมองขวาก่อน เขาปิดร้านเลี้ยงปิดร้าน
ปิดร้าน
วันนี้ปิดร้านเนี่ยฮะ
เลี้ยงเลย
ปิดร้านเนี้ยฮะ
เฉพาะพวกเรา
เฉพาะนะครับ
เพราะ
private นะครับบอกไว้เลยนะครับไม่มีคนอยู่สักโต๊ะเลยนะครับ
แบ่งโซนด้วยนะแบ่งโซนนะ
โซนเดียวของ
ไม่มีนะ
โซน
เราเลย
ครับอันนี้โซนเดียวนะครับ
เดียวเลยฮะ อยู่หัวโซนเลย
เขาไม่ให้ใครนั่ง
ผมบอกเลยนะครับเขาไม่ให้ใครนั่งนะครับโซนนี้ครับ
ส่วนตัว
โซนตัว
ส่วนตัว
ไม่ใช่ว่าที่
ระดับพี่เก่งคนเดียว
ไม่ใช่ว่าจองไว้นะครับ
VIP
สำหรับลายพรางนะครับ VIP นะฮะเพราะว่ามีใครกล้านั่งใกล้ครับ
นั่งกิน
ไอ้เหี้ยสักเยอะขนาดนี้เป็นกูกูก็ไม่กล้านั่งหรอก ขโมยกระเป๋ากูเปล่า
หันมาอีกทีก็เบาหาย
จัดเต็มค่ะ
เสียงไม่ชัด
ชัดเลย
เสียงไม่ชัดเลย
ก็ไปในห้องน้ำแล้วชัดเลย
คือประตูเขายังไง กินเข้าไปกินนะสตรอเบอรี่แบบฟุบเข้าไป มันกินไอ้เนี่ยเองไอ้แข็งเลย
นี่ถ้าเรา คิดจะลองเรา ไม่ได้มาตรงเนี้ย
ก็คือไลฟ์เสร็จปุ๊บผมก็ลงเลยใช่
ก็ เอาลงไปเลย มันก็
ไม่ไหวจริงๆ
เฟซบุ๊กมันบันทึกไว้
ใช่
ใช่ป่ะ
ขอแล้วกันนะ โหช้อน ต้องใช้อันนี้เหรอ เสียงมันได้ต้องใช้อันนี้ป่ะ
นี่อะไร
อันนี้ดีกว่า เล็กไป กินมาตั้งนานเพิ่งจะรู้ว่าเขามี